ใครเคยได้ฟังบทนี้บ้างนะคะทิฏฐิลาทันทิลามันติลาโลคิลาคาลาลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครเคยฟังบ้างคะบทสวดบทนี้เป็นบทสวดที่ เหล่ามารจะพ่ายแพ้เราอะค่ะทิฏฐิลาทันทิลามันติลาโลคิลาคาลาลาทุพิลาเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทาใครคิดร้ายขอให้พ่ายแพ้ไปหอกดาบปืนไฟอย่าแผ่วพานเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์เรืองลิกาโลคาเบาคายหายผ่านลอดพ้นโลกไร้จากจักรวาลเครื่องพันธนาการหลุดทันทีด้วยอำนาจแห่งสัจจวาจานี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อเทอญ สิ่งนี้ค่ะครูท่อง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 นะคะ มันต้องท่องเร็วๆไงคะแบบบางทีเนาะพอจะท่องให้คุณฟังบางทีมันติดติดขัดขัดนะคะแต่ครูท่องแบบนี้ทุกวันนะคะบอสพี่อูท่องทุกวันแล้วท่องกันไม่รู้กี่จบนะคะครูอะค่ะถึงแคล้วคลาดนะคะถึงแบบว่าคิดคิดว่านะคะการที่เราอะค่ะ นะคะ การที่เราอะค่ะ คิดแต่สิ่งดีๆทำแต่สิ่งดีๆมุ่งมั่นสร้างสรรค์แต่สิ่งดีๆครูเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคนดีนะคะ ครูจะท่องแบบนี้ค่ะทิทิลาทันทิลามันติลาโลคิลาคาลาลาทุพิลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะเคยมีคนเคยท่องอยู่แหละ